กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เปิดตัว 2 พรีเซนเตอร์ งานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ประจำปี 2559 อาเล็กธีรเดช เมธาวรายุทธ และพรีม รานิดา เตชะสิทธิ์ โดยมีดร.พิเชษฐ์ ดุรงคเวโรจน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เป็นประธานในงานนี้
โอกาสนี้นะคะขอเสียงปรบมือนะคะต้อนรับนะคะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีดร.พิเชษฐ์ ดุรงคเวโรจน์ค่ะ
อันนี้เป็นวันแรกนะ แต่รวมกัน10 กว่าวันเนี่ย
ค่ะ
มีน้องๆมา1 ล้านคน
ว้าว
นะครับ ปีนี้น่าจะเยอะกว่านั้น เพราะว่านี่วันแรกนี่ก็ทุบสถิติแล้ว
แน่นอน เหรอคะ
นี่ควรจะได้เหรียญโอลิมปิกนะเนี่ย
เพราะว่าเราทุบสถิติเลยสร้างสถิติใหม่เลย
ถูกต้อง ถูกต้องนะ
แล้วงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ยสร้างสถิติใหม่ทุกๆปีด้วยค่ะท่านรัฐมนตรีค่ะ
ทุกๆปี ก็เป็นเรื่องที่ดีๆ แล้วก็วันนี้เป็นจุดเริ่มต้นก็ชื่นใจมากเลยนะครับแหมอยากจะให้ผู้ใหญ่อีกหลายท่านมาเห็นน้องๆที่กำลังมีความสุข
ค่ะ ใช่ค่ะ
กับสาระดีๆ รวมทั้งคุณอเล็กซ์คุณพีมก็ชวนเพื่อนดาราเพิ่มเติมมาด้วยนะครับ
ค่ะ
เพราะเราอยากจะได้ยินเสียงกรี๊ดที่มากกว่านี้ ขอบคุณมากครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะโอกาสนี้นะคะขอเสียงปรบมือดังๆกับขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีด้วยค่ะ
มหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ประจำปี 2559 เป็นกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปีของประเทศ และภูมิภาคเอเชีย ภายใต้แนวคิด จุดประกายความคิด พัฒนาชีวิตด้วยวิทยาศาสตร์ เสริมสร้างชาติด้วยเทคโนโลยี สู่วิถีแห่งนวัตกรรม เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบิดาแห่งเทคโนโลยีของไทย และพระบิดาแห่งนวัตกรรมไทย อีกทั้งเพื่อร่วมฉลองวาระสำคัญทางวิทยาศาสตร์ ในโอกาสที่องค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติ หรือ FAO ได้ตั้งให้ปี 2559 เป็นปีสากลแห่งถั่วพัลส์ หรือ 2016 International Years of Pulses
ชอบเกี่ยวกับการที่พวกเราได้ออกแบบสร้างสรรค์งานต่างๆนะครับ เช่นได้โบรชัวร์ต่างๆที่มีความสนุกมากมาย ที่ให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ ชอบที่มันอนุรักษ์พลังงานนะคะ พวกหมักดองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ขอเชิญเพื่อนๆมางานมหกรรมวันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติณ Impact Arena เมืองทองธานีด้วยนะคะ มาเที่ยวแล้วก็ได้ทั้งความรู้ความสนุกด้วยค่ะรับรองจะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ขอเชิญเพื่อนๆนะครับที่ยังไม่มางานนี้ครับ มีซุ้มต่างๆมากมายที่น่าสนใจนะครับอย่างเช่นซุ้มนวดแผนไทย
ซุ้มยุงลาย
แล้วก็ซุ้มยุงลายอย่างเงี้ยครับ
ซุ้มดาราศาสตร์โลกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ น่าสนใจมากเลยครับ แล้วก็มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ
ถ้าพูดถึงประโยชน์กับประเทศชาติเนี่ยนุ้ยว่ามหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ในทุกๆ ปีเป็นประโยชน์กับประเทศชาติแน่นอนค่ะ เพราะว่าเยาวชนในวันนี้เด็กๆในวันนี้ก็คืออนาคตในวันข้างหน้า ถ้าเขาเรียนรู้ชื่นชอบในวิทยาศาสตร์ มันก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะ ไม่แน่นะคะ งานนี้อาจจะก่อเกิดนักวิทยาศาสตร์ระดับโลกก็ได้ หรือว่าอาจจะไม่ได้เกิดนักวิทยาศาสตร์ แต่แค่ให้เด็กๆเข้าใจกระบวนการทางความคิดแบบวิทยาศาสตร์ โดยใช้หลักเหตุและผลนุ้ยว่าแค่นี้ก็เป็นประโยชน์กับประเทศของเราแล้วล่ะค่ะสำหรับนุ้ยเหรอคะนุ้ยตื่นตาตื่นใจกับยุงมากเลยทีเดียวค่ะเพราะรู้สึกว่ายุงอะไรทำไมตัวใหญ่ขนาดนี้ และที่สำคัญแต่ก่อนเนี่ยนุ้ยเกลียดยุงมาก แต่เมื่อสักครู่นี้เนี่ยนุ้ยได้ความรู้ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยไม่ใช่ยุงทุกประเภท ยุงทุกสายพันธุ์ที่จะมากินเลือดเราแล้วเราต้องตบให้ตายค่ะ มันจะมียุงอีกหนึ่งประเภทที่มีขนาดใหญ่ดูแล้วน่ากลัวนะ แต่จริงๆเขาไม่มากัดเราค่ะ เขาจะกินน้ำหวานและที่สำคัญ ตัวอ่อนของเขาเนี่ยนะคะที่เป็นลูกน้ำเนี่ยยังเป็นลูกน้ำที่ไปกินตัวลูกน้ำที่เป็นก่อเกิดของพวกยุงลายยุงที่มาสร้างโรคระบาดเนี่ยค่ะ ซึ่งนุ้ยถือว่า มันเป็นอีกมุมมองหนึ่งที่สำหรับเราเองนะคะ ที่ก็ไม่เคยรู้ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยธรรมชาติมันสามารถบำบัดตัวธรรมชาติเองได้ คือถ้าเกิดว่าช่วงไหนที่โรคไข้เลือดออกระบาด นุ้ยว่าอาจจะเป็นนโยบายของทางภาครัฐบาลเลยที่นำยุงอีกสายพันธุ์หนึ่งที่จะลงไปในแหล่งน้ำธรรมชาติค่ะแล้วให้ธรรมชาติบำบัดธรรมชาติเองนุ้ยว่าเป็นไอเดียที่ดีค่ะ ต่อไปนี้ก็จะเลือกยุงที่จะมาตบแล้วนะคะ ไม่ได้ตบทุกตัวแล้วค่ะ จะดูว่าอ๋อยุงนี้มีประโยชน์เราปล่อยมันไปค่ะ
โอ้โฮ คืองานยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ ขอบอกเลยว่า เดินแบบเพลินมากแน่นอนอะมันมีหลากหลายบูธแบบเยอะแยะมากมายเลยค่ะ มีทั้งโซนที่เราไปเล่นเหมือนไปจอยกิจกรรมด้วยได้ แล้วก็มีทั้งโซนที่ให้ความรู้กับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีทั้งในเรื่องของเทคโนโลยีด้วย แล้วก็เป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์แบบเรื่อง matter ต่างๆ เรื่องสัตว์ หลากหลายชนิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือหลากหลายมากแล้วเด็กๆนี่คือเยอะมากเต็มทุกที่ทุกบูธเลยค่ะพิมชอบที่เป็นไอ้ประกอบเครื่องบินค่ะแล้วก็ชอบที่เป็นในเรื่องของเครื่องยนต์ที่แบบเหมือน เดินไปแล้วมันเป็นรถที่ข้างบนเป็นโซลาร์เซลล์หมดเลยแล้วปรากฏว่ารถคันนั้นคือใช้ได้จริงค่ะชอบรู้สึกทึ่งในเทคโนโลยีมากสำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่มากับโรงเรียนก็ขอให้ enjoy กับงานวิทยาศาสตร์ในครั้งนี้นะคะแล้วสำหรับน้องๆคนไหนที่ พลาดไม่ได้มาวันนี้ก็ยังสามารถมาได้นะคะมีเวลาทั้งหมด 11 วันค่ะตั้งแต่วันที่ 18 ถึงวันที่ 28 สิงหาคมนะคะที่ Impact เมืองทองธานีค่ะมาจอยได้เลยมีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะมากมายรับรองว่าจะได้ทั้งประสบการณ์ทั้งความรู้แล้วก็ความสนุกสนานกลับไปแน่นอนค่ะ
จริงๆชอบหลายอันเลยเพราะว่า ได้แวะหลายจุดเลยนะฮะทั้งจุดชอบยุงเขามีตัวอย่างยุงยักษ์ให้ดูยุงยักษ์ตัวเท่าเนี้ยครับ แล้วก็ได้ดูตรงรถยนต์อนาคตอะไรเงี้ยตรง โอ้ดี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 มากๆหลายจุดครับผมแนะนำเลย ครับผมสำหรับตัวพี่อเล็กเองนะครับก็จะมาอีกครั้งในวันที่ 24 สิงหาคมนี้นะครับใครที่ไม่อยากมาแล้วได้ความรู้อย่างเดียวอยากได้ความบันเทิงด้วยนะครับก็มาเจอกันได้ครับผมวันที่ 24 สิงหาคมนี้ครับผม
มหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ประจำปี 2559 จะมีไปจนถึงวันที่ 28 สิงหาคมนี้ ณ อาคาร เอ็กซิบิชั่น ฮอลล์ 2-8 อิมแพ็ค เมืองทองธานี